สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าบ่าวนำสินสอด 999 สู่ขอเจ้าสาววันที่ 20 มีนาคมเพจ Facebook ตระเวนข่าว 3 ได้มีการรายงานว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรเจ้าบ่าวหอบสินสอด 999 บาทพร้อมทอง2สลึงไปขอสาวประเภท 2 ชาวบ้านบ้านเกาะแขกตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรด้านเจ้าสาวน้องการ์ตูนบอกว่าสินสอดไม่สำคัญเท่าความรักเจ้าบ่าวรูปไม่หล่อแต่ใจหล่อมากส่วนเจ้าบ่าวบอกเห็นปุ๊บก็รักปั๊บเลยเจ้าสาวเผยเพราะโควิด -19 แท้ๆทำให้รักเพราะช่วงนั้นตนตกงานร้านที่ทำงานปิดก็มีเจ้าบ่าวดูแลทุกเรื่องจึงประทับใจและแต่งงานกันอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ